BRD นะครับทีม BRD นี่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับมาในชุดสีเขียวนะครับ BRD ส่วน ทีมวันวานมาในชุดสี ดำน้ำเงินนะครับผมดำน้ำเงินนะครับเป็นทีม VIP รุ่นใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับผมวันนี้ นะครับในกติกาเราคือต้องอายุ 35 ปีขึ้นไปนะครับแต่ดูจาก ผู้เข้าแข่งขันแล้วน่าจะผ่านเกณฑ์ทุกคนนะครับ <laughs> ต้องมาลุ้นกันนะครับผม มาดูวิธีการเล่นนะครับทุกท่านต้องเข้ามาชมนะครับรุ่น VIP เริ่มเกมนะครับ BRD ได้เปิดก่อนส่งมาเล่น 1-2 มาเล่น3ว่ายังไงลูกนี้ลงไปก่อน1คะแนน ทีมวันวานว่ายังไงวันวานส่งมาหมายเลข12 1 2 3 4ส่งมาหมายเลข8หมายเลข8ว่ายังไงคอร์สนิ่งๆชิวๆไปก่อนว่ายังไงยับ1 2 3โชว์ลูกนี้โอ้ยลงไปนี่เป็นไงรุ่น VIP คือถ้าชูดไม่ชัวร์นะครับไม่ชูดนะครับโอ้โห ตอนนี้ 100% อยู่นะครับชูดทุกลูกลงทุกลูกเลยนะครับอย่างไว้ลงไว้ยังไง rebound ได้อยู่พลิกมาลูกนี้มาเลย3โอ้โห ของแท้ของแท้นี่มาเป็น2-1 2-1ยังห่างกันไม่มาก2-1ว่ายังไงหมายเลข4ที่วันวานยังไม่ลง rebound โดย BRD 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 VIP BRD VIP วันวาน rebound ได้ยังไม่ลงว่ายังไง ทีมวันวานส่งหมายเลข12ว่ายังไงหมายเลข2ชูลูกนี้ ลงไม่ลงโอ้โหยังไม่ลงแรงไปหน่อย rebound โดย BRD VIP ดีส่งออกมาเจ้าชูลุย2คะแนนโอ้ยของแท้ของแท้ของแท้ยิงยังไงก็ลง นะครับผม ตีห่างไปเป็น4-1นะครับผมห่างกันเพียง3คะแนน วันวานยังไงพี่ตั้มว่ายังไง1 2 3 4เยอะไปเยอะไป1จำชาร์จลูกนี้สั้นไปหน่อย มาที่ BRD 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 ว่ายังไงขอลูกนี้โอ้ยยูโรจากสวย rebound ได้เองแล้วก็ขึ้นไหมขึ้นไม่ขึ้นยังสั้นอยู่ว่ายังไง บอลยังไม่ออกบอลยังว่ายังนี้ต่อได้หมายเลข15 1 2ว่ายังไง BRD BRD 2คะแนนโอ้ส่งสวยลูกนี้โอ้ยนิดเดียวนะครับผม นะครับจับหลุดมือว่ายังไงหมายเลข12บอลออกนะครับผม บอลออกต้องเปิดใหม่นะครับ ถ้าบอลลงถึงจะเล่นต่อได้ เวลาไปเหลือ8นาทีห่างกันแค่3คะแนน ว่ายังไงทีมวันวานเล่นช่วงนี้อากาศกำลังดีเลยครับผมไม่ร้อนไม่หนาวนะครับผมโยนมาลูกนี้เล่นง่ายๆเดี๋ยวว่ายังไงหมายเลข4ทีมวันวานไขว้หลังมาหมายเลข12โยนมาให้เพื่อน หมดเวลาเกมบุกนะครับ shot clock นะครับโอ้โห เรามีเวลาเกมบุกเพียง12วินาทีนะครับ เราต้องนำบอล นะครับไปโดนห่วงให้ได้นะครับถึงจะ reset shot clock นะครับผมถ้าเกมบุกเราป้องกันดีนะครับใน12วินาทีเราก็จะ หมดเวลานะครับเกมบุกนะครับ เลข15ว่ายังไง BRD เอาส่งสวย BRD เอาโดนตัดบอลไปว่าไงยังได้บอลอยู่บอลยังอยู่ที่ BRD VIP BRD VIP เล่นง่ายๆลูกนี้ยังไม่ลง โอ้โห rebound ได้ลูกนี้เอ้าปล่อยยังไม่ลงโอ้ บาสไม่โดนห่วงนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น air ball ไป เป็นทีมฝั่งของวันวานได้เปิดบอล ว่ายังไงลูกนี้2คะแนนยังไม่ลง ทีม BRD ได้บอลอยู่ส่งหมายเลข11 BRD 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 VIP ส่งมาหมายเลข15ลูกนี้ส่งโอ้ย ส่งสวยนะครับผม แต่เกินคาดไปหน่อยหลุดไปก่อนสำหรับผู้เล่นของ BRD VIP ว่ายังไงทีมวันวานวันวานยังหวานอยู่วันวานยังหวานอยู่ หมุนทีลูกนี้โอ้โดนกดมาโอ้โหเล่นต่อนะครับกรรมการว่ายังไงว่ายังไงลูกนี้ VIP ส่งมาหมายเลข11โอ้โหส่งชิงอย่างสวยโดนตัดบอลได้ไหมส่งมาเอ้าโดนตัดไปแต่ยังไม่ออกว่าไงเชื้อลูกนี้โอ้โห หมุนแล้วชกได้ยังไง สกอร์ยังอยู่ที่5-1นะครับห่างไม่มากกับเวลาเหลือ ไม่ถึง6นาที ว่ายังไงวันวานยิงลูกนี้ชัวร์ๆส่งไว้เพื่อนยังว่าอยู่ยังได้อยู่ส่งโอเล่นเองว่ายังไงยังไม่ลง บอลยังอยู่ที่ BRD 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 ส่งมาเจอว่าใส่ลงไปเอายังไม่ลงโอ้โหแรงไปหน่อยว่ายังไงทีมวันวานทีมวันวานทีมวันวานส่งมาชิงกัน 1-2 หมายเลข38ว่าไงลูกนี้ยังไม่ลงโอ้โห เบาไปหน่อยทำให้บอลไม่กระดอนลงห่วงว่ายังไง BRD VIP BRD VIP ลูกนี้โอ้โหควักไปอย่างนี้โอ้โหลงไป โอ้โห ตีห่างไปเป็น6-1ว่าไง2คะแนนเลยไหมส่งมาชิงเล่นกันเพียง1คะแนนลูกนี้เบาเบาลงไปโอ้โห ตีตื้นขึ้นมาเป็น2-6ทีมวันวานขอเวลานอกนะครับผม เบรกเกมกันไปก่อนโอ้โห ถือว่า รุ่นใหญ่เขาเล่นกันได้จริงจังนะครับผม ดูวิธีการเล่นนะครับผม
ไม่เอาแม่ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวตก
ไม่เอาไม่ตก
หนูขึ้นไปนั่ง
มาที่ VRD VP ลงไป ว่ายังไงทีมวันวานวันวานยังหวานอยู่ หมายเลข4 38ว่ายังไงจุดโทษลูกนี้ หมุน1 2ขึ้นไป ได้ฟาวไปก่อน ลูกโทษลูกนี้จะเก็บได้ไหมหรือหมายเลข38ลงไปแต่ว่าเหยียบเส้นนะครับ โอ้โห ต้องดูจังหวะลงนะครับว่าเหยียบเส้นหรือเปล่า
ยิ้มหล่อให้พี่ก่อน
ว่ายังไง BRD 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 มาเอาลูกเดียวลูกนี้ลงๆว่ายังไงโอ้ยสั้นไปหน่อยแต่ยังไม่ลงไม่เป็นไรหลอกไปหนึ่งทีโอ้โห โดนตีฟาวไปก่อน ลูกโทษลูกนี้ BRD จะเก็บได้ไหมนะครับหมายเลข13ลูกนี้เก็บไปชิวๆแต่ว่าไม่ได้นะครับผม เปลี่ยนโซนนะครับผม นะครับเปิดบอลอยู่ในเส้นนะครับในเขต3คะแนนนะครับผม จะมีจุด mark นะครับผมในเขต3คะแนนแล้วก็โลโก้3x3 ของเรานะครับเป็นจุดนะครับเป็นจุดเช็คบอลลูกนี้2คะแนนยังไม่ลงว่ายังไงโดนตัดบอลได้บอลอยู่ไหนหมายเลข3ว่ายังไงส่งมาที่ BRD VIP ลูกนี้2ยิง2คะแนนยังเข้าไปส่งโอ้โห ท่านี้โอ้ย ผมอยากว่าโอ้ ผมต้องไปติดต่อคอร์สส่วนตัวเพื่อเรียนท่านี้นะครับผมนี่ผมอยากได้ท่านี้มากเลย โอ้โห ขนาดผู้บรรยายยังดูไม่ออกว่าจะส่งไปทางไหน ออกมาที่วันวานได้เปิดบอลลูกนี้ใช้มาให้หมายเลข4ทีมวันวานวันวานยังหมายอยู่โดน steal มาบอลยังไม่ออกบอลยังไม่ออกว่ายังไงยังได้อยู่ กลับมาที่หมายเลข8ว่ายังไงลูกนี้ยังไม่ลงวันวานที่วันวานว่ายังไง ยังไม่ลงอีกโอ้โห ทำไมห่วงมันยืดยากชูดเย็นขนาดนี้ ว่ายังไงทีม เป็นการพาบอลนะครับผม ที่ ทีมของวันวานได้เปิดบอลนะครับผม หมายเลข8ส่งบอลให้ หวานหวานหมุนลูกนี้โดนแย่งกับมือไหมโอ้โหโดนแย่งกับมือเลยโอ้โหสุดยอดจริง BRD VIP ว่าไงหมายเลข15 1 2ส่งมายกมาชูดมาส่งใกล้ๆชิงไหมไม่ชิงส่งออกมา2คะแนนลูกนี้ยังแรงไปหน่อยโอ้โห ยังได้อยู่ว่ายังไงทีมวันวานวันวานบอกว่า2คะแนนยิงแบบนี้โอ้โหแต่ก็สั้นไปไม่เป็นไรที่บอลยังอยู่ที่ BRD BRD VP ลงลูกนี้หมายเลข13โอ้โหช้อนมา reverse ลงไป วนกับหมายเลข4วันวานยังได้บอลอยู่ยังได้บอลอยู่ลูกนี้ชิงกันเล่นง่ายๆว่ายังไง1 2ยังได้บอลอยู่ ควายมาลูกนี้หลอกยึกยัก1 2ส่งมาหมายเลข3ว่ายังไงฟาวลงไป and one โอ้โห เป็น9-2มาดูว่าลูกนี้จะเก็บได้ไหมถ้าเก็บได้จะเป็น10-2ตีห่างออกไป นะครับเหลือเวลาเพียงไม่ถึง1นาทีนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ VIP นะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับ VIP พยัคฆภูมิพิสัยพบกับ VIP นาดูนนะครับโอ้โหเป็น อำเภอพี่อำเภอน้องโอ้ลูกนี้จุดโทษลูกนี้โอ้โห air ball ไปนะครับถือว่าเก็บไม่ได้นะครับเก็บไม่ได้ นะครับผมทีมต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ VIP นาดูนนะครับพบกับ VIP พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ VIP นาดูนพบกับ VIP พยัคฆภูมิพิสัยเตรียมตัวเลยนะครับ เหลือเวลาไม่ถึง1นาทีนะครับสำหรับคู่ VIP คู่แรกคู่นี้ระหว่างทีมวันวานพบกับ BRD VIP นะครับ BRD น่าจะมาจากบอระบือนะครับทีม ผู้ใหญ่ใจดีจากบอระบือนะครับมาในชุดสีเขียวกับทีมวันวานชุดสีดำน้ำเงินลูกนี้ว่ายังไง2คะแนนเลย2ลูกนี้โอ้ยเอาชัวร์นะครับเอาชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ยิงไม่ชัวร์ไม่ยิงว่ายังไงวันวานลูกนี้ยิงบ้างคืนบ้างว่ายังไงยังสั้นอยู่ทีม BRD VIP ยังได้บอลส่งมา BRD VIP ได้บอลไปว่ายังไงขอ1 2 3 4หมุนตัวโอ้โหลูกนี้โดนตัดลงมาโอ้โห โดนบล็อกออกมาได้ไง2คะแนนลูกนี้เพื่อกู้สักราชแต่ยังไม่ลงว่ายังไงยังไล่บอลอยู่ BRD ส่งมาข้างนอกหมายเลขว่ายังไงหมายเลข20โอ้ลูกนี้ยังสวยแต่ยังไม่ลงสั้นไปหน่อยเล่นต่อไปหวานหวานทีมหวานยังเหลือเพียง8วินาทีว่ายังไงลูกนี้จำชาร์จขึ้นไปยังไม่ลง แต่ก็ไปเหลือเพียง2วินาที2วินาทีว่ายังไง หมดเวลาการแข่งขันโอ้โห คู่แรกถือว่ามันอย่างดีจบสกอร์ไปด้วย11-2นะครับทีม BRD เอาชนะไป นะครับตอนนี้ VIP พยัคฆภูมิพิสัยมารอแล้วนะครับผมสำหรับ VIP นาดูนนะครับมาได้เลยนะครับ